สวัสดีครับ พบกับผมครูหลิว และที่นี่ The Zero One Artist School สถาบันสอน digital paint มังงะ ปั้น figure มาที่เดียวครบทุกความต้องการ
ค่ะ สวัสดีค่ะบูม The Zero One Girl Idol นะคะ
อ่ะ เมื่อจบอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการทำงานเกี่ยวกับสาย handmade ก็คือใช้กระดาษดินสอไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์น้องบุม
อืม
การทำงานเกี่ยวกับโลกดิจิตอลเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยน้องบุมคือคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่เรื่องของโน้ตบุ๊ก แล้วก็ พี ซี ถ้าทำงานอึดๆ หรือทำนานๆ ก็แนะนำเป็น พี ซี โน้ตบุ๊กจะไม่เหมาะ เพราะพี่เคยมีโน้ตบุ๊กแล้วพี่ก็เอามาทำงานแล้วก็เปิดอึด เปิดนานมาก <laughs> ตอนนี้โน้ตบุ๊กพี่เมนบอร์ดพังแล้ว
อืม
ค่าเปลี่ยนเมนบอร์ดเนี่ยหมื่นห้าเนี่ยโหพอเปลี่ยนทีนึงเราทำให้เรารู้สึกว่าเสียดายเลยฮะเวลาถ้าทำงานนานๆ หรือว่าแบบใช้คอมเยอะๆ หรือว่าอึดๆ ใช้เป็น พี ซี จะจะดีที่สุด อ่ะส่วนส่วนยี่ห้อหรือราคาอะไรเนี่ย เราต้องโฟกัสอีกทีหนึ่งน้องๆชอบถามพี่ว่าพี่หลิวอ่าซื้อคอมเครื่องไหนดีไอ้ว่าคำว่าคอมเครื่องไหนเนี่ยมันก็จะกว้างมากเหมือนเราถามว่าอยากจะกินอะไรเนี่ยไหมแล้วเราบอกว่าอะไรก็ได้ อันเนี้ยคือมันค่อนข้างกว้างเกินไป
แต่รู้สึกว่า
เราต้อง
เอที่ถามว่าคอมซื้อคอมรุ่นไหนนี่ทำไมเขาถึงไม่ไปปรึกษาที่ร้านทำไมเขาต้องปรึกษาอาจารย์สอนวาดรูป
อ๋อเพราะเขาอยากรู้อยากได้ความชัวร์อยากได้คนที่เขาทำงานทางด้านนี้จริงๆนั่นคือจุดหนึ่งนะคือ
อ๋อ
บางคำถามหรือบางอันเขาก็อาจจะไปถามกับตรงร้านได้เช่นอุปกรณ์เครื่องเขียนหรือว่าอย่างร้านคอม แต่เขามาถามเราเพราะว่าเขาก็มองเห็นว่าเราเป็นคนที่ทำงานตรงนี้ไงเป็นเหมือนคนที่พอมีความรู้ตรงนี้บ้างแล้วเขาก็อยากได้คำตอบที่แบบเฮ้ยถ้ามันเป็นเครื่องที่เราแนะนำไปเขาก็จะโฟกัสไปที่นั้นเลยเหมือนอย่างดิสอนะน้องบุมพี่บอกใช้ดิสอยี่ห้อนี้นี่ คนใช้ตามเลย
อืมค่ะ
เมื่อก่อนพี่จะบอกบอกแบรนด์ไปด้วยเอาดิสอยี่ห้อนี้นะนี่นี่ เด็กก็พออีกอาทิตย์นึงถัดมานี่เด็กใช้สีเดียวกับพี่หมดเลยพี่ต้องเอาเอาอะไรมาพันของพี่เพื่อไม่ให้มันไปปนกันกับของของน้องๆอันนี้มีผลมากนะฉะนั้นไม่แปลกเลยที่เขาจะมาถามเราว่า
อ๋อ
เราใช้อุปกรณ์อะไรในการทำงานนั่นคือสิ่งหนึ่งเลยที่เด็กจะถามกันบ่อยมากก็คืออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับทำงาน handmade กับอีกอันนึงก็คือพวกคอมพิวเตอร์หรือว่าพวกแท็บเล็ตหรือว่าซอฟต์แวร์ที่ใช้ก็วันนี้เราก็จะเอาความรู้ตรงที่เราเราใช้สอนนี่แหละเราใช้อุปกรณ์อะไรสอนเราก็เอามาสอนน้องๆฉะนั้นถ้าใครจะถามว่าซื้อคอมเครื่องไหนดีอย่างแรกที่พี่จะบอกเลยคือถามงบตัวเองก่อน งบตัวเอง ดูว่างบตัวเองมีเท่าไหร่สมมุติถ้าเราบอกว่าผมมีงบ สองหมื่น พี่ก็จะบอกว่าถ้า สองหมื่น ก็จะใช้เป็นรุ่นนี้นี่นี่นี่ แล้วก็จะบอกเขาอีกทีว่า ไปถามที่ร้าน เพราะว่าถ้าถามพี่ว่าพี่หลิวใช้คอมอะไรเขาจะไปซื้อตามของพี่เนี่ยพอบอกเป็นรุ่นนี้อีกสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนเขามาดูคลิปนี้มันตกรุ่นไปแล้ว
อืม
ถึงตอนนั้นมันมีอันใหม่มาฉะนั้นคอมพิวเตอร์ คุณจำกัดงบไปเลยว่าคุณมี สองหมื่น แล้วคุณก็เดินไปร้านเลย ได้หมดทำงานกราฟิก นะทำงานกราฟิกได้หมดทำ ทรี ดี ปั้น ZBrush แล้วก็ทำพวก Photoshop เปิดเป็นแบบร้อยเยอร์ layer ได้หมด สองหมื่น เนี่ยสบายๆเลย อืมเดี๋ยวนี้ยิ่งคอมยุคปัจจุบันนี้ยิ่งแรงยิ่งถูกกว่าสมัยก่อนเยอะ เมื่อก่อนพี่ใช้คอมแพงสุด ตอนที่พี่ทำอยู่บริษัทคอมพิวเตอร์กราฟิกน้องบูมรู้ไหม ซี พี ยู คอมพิวเตอร์เครื่องละเท่าไหร่ ตอนพี่อายุยี่สิบห้านะ
อืมกี่ปีแล้วอะ
ผ่าน ผ่านมายี่สิบกว่าปีแล้ว
น่าจะแพงกว่านี้เยอะ
ประมาณเท่าไหร่น้องบูมลองเดา
ห้าหมื่น
โอ้ my god ห้าหมื่น รู้ไหม คอมพิวเตอร์ที่พี่ใช้มันเป็นคอมพิวเตอร์ที่ใช้ทำคอมพิวเตอร์กราฟิกอ่าทำพวกโปรแกรม LightWave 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 เนี่ยคือโปรแกรมทำ ทรี ดี อ่าตอนที่พี่ใช้อยู่เนี่ยมันเป็นเวอร์ชัน
อืม
สามจุดห้า ตอนนี้มาเป็น LightWave เวอร์ชันเป็นจะเป็นสิบแล้วมั้งอ่าแล้วเครื่องคอมที่จะใช้กับโปรแกรม LightWave เนี่ยมันในบ้านเราไม่มี
อืม
ไม่มีต้องสั่งนำเข้า แล้วก็เราต้องสั่งนำเข้ากับตัวแทนไทยด้วย ตอนนั้นก็มีบริษัทหนึ่งเป็นตัวแทนนำเข้าเครื่องนี้ขึ้นมา เขาเรียกว่าเครื่อง Raptor ชื่อเหมือนไดโนเสาร์เลยใช่ไหม
<laughs>
พี่จะบอกราคาน้องบูม เครื่อง Raptor ที่เอามาใช้ทำคอมพิวเตอร์กราฟิกที่เป็น ซี พี ยู เหมือนคอมปกติ แต่ว่าเอามาใช้ทำเนี้ยนะ ที่พี่ซื้อใช้ที่บริษัทเครื่องละหกแสนตกใจไหม
คือแบบ
ตกใจไหม
<laughs> หนูไม่
เครื่องละหกแสนครับฟังไม่ผิด
ตอนแรกตอนตอนแรกจะทายว่าเป็นแสนแล้วแต่แบบเอ๊ะมันจะขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย
หกแสนไม่รวมโปรแกรมนะ
อืม
ตอนนั้นโปรแกรม LightWave น่าจะตัวแท้อยู่ที่ประมาณ ไม่ผิดแค่ห้าหกหมื่นอะห้าหกหมื่นถ้าไม่ผิด แต่ว่าคอมพิวเตอร์นี่ที่ใช้เนี่ยคือต้องเครื่องหกแสนแล้วบริษัทพี่สั่งไปเนี่ยอยู่ประมาณหกเครื่อง
ค่ะ อืม
สามล้านสองสามล้านอ่ะพี่ตกใจเลยเพราะว่าพอรุ่นพี่พี่ไปบอกที่เป็นคนทำเป็นหัวหน้าทีมเมื่อวันเนี่ยเครื่องละหกแสนพี่สะดุ้งเลยไม่กล้าจับเลยเออแล้วพี่จะบอกเลยให้เครื่องละหกแสนตอนที่พี่ผ่านมายี่สิบปี ช้ากว่าเครื่องละสองหมื่นตอนนี้ว้า
<laughs>
นั่นแหละที่ถึงบอกว่าอิจฉาน้องๆยุคนี้มาก เล่นคอมเครื่องละสองหมื่นก็แรงกว่าหกแสนยุคของพี่ละอืม จริงๆอ่ะก็ต้องมีคอมพิวเตอร์
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเรารู้งบแล้วก็ไปถามสเปคที่ร้านได้เลย ร้านเขาปรับเปลี่ยนสเปคนี้แทบจะสัปดาห์ต่อสัปดาห์เลย มันมันมันขึ้นขึ้นลงลงไปเรื่อยๆ ราคาก็จะแกว่งตามตามตลาด ถึงตอนนั้นไปซื้อก็จะมีขึ้นมีลงแตกต่างกันไป อย่างที่สองเลยคือเมื่อเรามีคอมพิวเตอร์เสร็จ เราก็ต้องมีแท็บเล็ต พี่เริ่มต้นเขียนเขียนภาพ digital paint ด้วยเมาส์หนู
อืม
โอ้น้องบูมงงไหม
<laughs>
ลงสีด้วยเมาส์หนูอะ
อืมมันยากน่าจะยากนะคะ
ยากสิ มันมันไม่ใช่อะไรที่ทำง่ายๆ เพราะสมัยก่อนมันไม่มีเมาส์ปากกาเข้ามา พี่ใช้เมาส์หนูลงสี ครับพี่ไปเรียนรู้ตอนนี้พี่ทำคอมพิวเตอร์กราฟิกที่บริษัทนี่แหละที่บอก แล้วก็เริ่มจับคอมพิวเตอร์แล้วก็ลองมาเล่นเมาส์หนู และตอนนั้นน่ะ พี่ไปเดินที่พันทิปแล้วก็ไปเจอเมาส์ปากกายี่ห้อหนึ่ง แต่ไม่ใช่ Wacom นะ เป็นแบรนด์อะไรที่จำไม่ได้ละ
อืม
รุ่นพี่พี่ก็ไปให้ลอง test ดูโหมันในความรู้สึกสัมผัสแรกคือมันวิเศษมาก ตอนนั้นบอกเลยนะ แรงกดมันไม่มีหรอก ไม่ไม่ได้ดีเท่าแบบปัจจุบันนะ แต่มันวิเศษตรงที่ว่าเราหยิบปากกามาแล้วเขียน แล้วมันขึ้นบนจอเลย
อืม
อ๋อ แล้วนั่นแหละก็เป็นจุดเริ่มต้นที่พี่ทำงานเก็บเงินซื้อเมาส์ปากกายี่ห้ออ่ามาใช้ ยี่ห้อแรกที่พี่ใช้ก็เป็น Wacom Graphite ตอนนั้นคือถูกสุดของของ Wacom แล้วก็ประมาณ เก้าพัน เกือบหมื่นกระดานเล็กเล็กๆ พี่ก็เริ่มฝึกเริ่มใช้จากตรงนั้นมา
อืม
กระดานฉนวนเมาส์ประเภทเนี่ยเป็นแท็บเล็ตหรือถ้าพูดง่ายๆเป็นในไทยก็กระดานฉนวนน่ะก็คือเขียนอย่างเงี้ยเขียนลงบนกระดานแล้วก็เราก็มองมองจอใช่ปะแค่นั้นว่ามันก็วิเศษเลยนะสำหรับพี่ มันตอกย้ำความสุดยอดด้วยการตอนที่มีเมาส์ปากกาหน้าจอสัมผัสอย่างพวกตระกูล Cintiq ออกมาโอ้โหอยากได้มากเพราะว่ามันเขียนลงบนจอไงคือในธรรมชาติของมนุษย์น่ะคือไม่ใช่เราเขียนแล้วเรามองงี้นี่คือผิดธรรมชาตินะครับนะมองงี้แต่ที่ถูกต้องเลยคือเราต้องเขียนมองในสิ่งที่เขียนอย่างนั้นเลยคือไอเนี้ย
อืม
คือมันเป็นการทำงานมันมันคือสิ่งที่สูงสุดของคนทำงานสายดิจิตอลละก็คือเขียนแล้วเหมือนเขียนลงบนกระดาษจริงๆแต่ว่ามันเป็นกระดาษในดิจิตอลนึกไปไม่ใช่อย่างนี้แหละหลุดหลุดมาจากนี้ก็เป็นอย่างนี้แต่ติดตรงที่ว่าสมัยก่อนราคาแพงมากราคาสูงอะราคาสูงเป็นแสน พี่ซื้อรุ่นสิบสองนิ้วอ่า Wacom สิบสองนิ้วมาใช้ตัวอยู่ราคาประมาณ หกหมื่น กว่าบาท แล้วก็ถ้าใหญ่กว่านั้นหน่อยก็ประมาณเห็นเพื่อนพี่ใช้ก็ประมาณแสนสองแสนเนี่ยราคามันเกินเอื้อมมากสมัยก่อนคนที่จะใช้ได้ก็คือต้องต้องเป็นตามสตูดิโอหรือไม่ก็ต้องมีฐานะหรือว่าเป็นคนทำงานแนวนี้จริงๆคราวเนี้ยแต่ตอนเนี้ยยุคปัจจุบันน่ะมีเมาส์ปากกาออกมาหลายแบรนด์มากจากที่พี่สัมผัสไม่ว่าจะเป็นอย่างพวก
อืม
Huion หรืออย่าง เอ็กซ์ พี Pen แล้วก็อย่าง Wacom เนี่ยก็ราคาก็จะถูกลงฉะนั้นก็อิจฉาน้องๆยุคใหม่เหมือนกันว่าเขาสามารถหยิบจับสัมผัสพวกนี้ได้โดยที่ราคาไม่สูงเหมือนยุคที่พี่ใช้นั่นคือสิ่งที่ดีเลยพอเทคโนโลยีมันเริ่มตามการแข่งขันเริ่มสูงราคาก็จะเกิดการ drop ราคาลงเราเองก็ตอนนี้พี่ก็มีเมาส์ปากกาอย่างอย่างที่สอนตอนนี้เราก็เป็นพันธมิตรอยู่กับหลายเจ้าไม่ว่าจะเป็น Wacom เอ็กซ์ พี Pen หรือว่าอย่าง Huion เองมาเป็นทางเลือกให้กับน้องๆสำหรับในการที่จะซื้อพวกแท็บเล็ต
อืมค่ะ
ประมาณอย่างนั้นอ่ะเมื่อเรามีคอมพิวเตอร์แล้วเรามีมีอะไรแท็บเล็ตแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้คืออะไรน้องบุ๋ม
ก็ต้องมีซอฟต์แวร์ในการวาดรูป
โอ้ อ่าซอฟต์แวร์มีอะไรบ้างไหนบอกพี่สิที่น้องบุ๋มรู้จักเลยไล่ระดับขึ้นไปดิ
ก็อย่างแรกไซโปรแกรมไซ
อืม
อันนี้บนโปรแกรมอ่าที่น้องๆน่าจะรู้จักกัน
ก็อย่างที่บอกครับก็ถ้าส่วนมากที่พี่รู้จักนะพี่เห็นน้องๆที่เขาเวลาเริ่มต้นเขียนรูป digital paint น่ะเขาจะเริ่มต้นจาก SAI ก่อนคำถามคำตอบที่พี่ได้จากน้องๆคือมันง่ายโปรแกรม SAI ง่ายจริงเพราะว่านอกจากเราต่อให้เรามือมือตัดเส้นสั่นยังไงหรือว่าใช้มือเมาส์หนูตัดยังไงมันมีมันมีแบบฟังก์ชันแบบดัดเส้นทำเส้นให้คมได้นั่นคือข้อดีเหมาะสำหรับมือใหม่มากในการที่จะเริ่มต้นนะแล้วก็ส่วนการลงสีอะไรเงี้ยมันก็จะมีบัตรที่แบบ blend blend สีให้แบบเนียนโดยที่ไม่ต้องแบบออกแรงเกลี่ยก็โปรแกรมนี้จะเหมาะกับน้องๆที่กำลังเพิ่งเริ่ม อ่ะแล้วต่อเป็นโปรแกรมต่อไปครับน้องบูมเป็นอะไร
ต่อไปนะคะเป็น Clip Studio นะคะ
โอ้ Clip Studio
Clip Studio
Clip Studio หรือสมัยก่อนที่เขาเรียกกันก่อนที่จะเป็น Clip Studio นะบูมก็จะเป็น Manga Studio พี่ใช้ Manga Studio มาตั้งแต่ตอนที่เป็นเวอร์ชันแรกๆ แล้วก็ไปซื้อแผ่นที่เป็นเวอร์ชัน อี เอ็กซ์ ก็คือเวอร์ชันสี่ ก็ตอนนั้นพี่ซื้อมาเป็นเป็นกล่องนะ ส่งมาจากญี่ปุ่นเลยก็ตัวแท้อยู่ที่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย เป็นโปรแกรมที่ดีมากเหมาะแก่การเขียนการ์ตูนมังงะ เพราะว่านอกจากจะมีฟังก์ชันอย่างพวกหัว G Pen หัว Maru Pen มีเส้น speed มี screen tone เรียกว่าครบครันเลยสำหรับการทำงานด้านมังงะ ก่อนที่จะปรับมาเป็น Clip Studio นะ อย่างที่น้องบูมบอกก็คือเป็น
ค่ะ
Clip Studio เดี๋ยวนี้ก็จะไม่มี Manga Studio แล้วก็จะปรับเป็น Clip Studio ก็คุณสมบัติก็ดีกว่าเดิม ครบครันกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟังก์ชัน ยิ่งปรับปรับรุ่นปรับเวอร์ชันก็จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามา และที่สำคัญถูกลงกว่าเดิมกว่ายุคที่พี่ซื้อมาก อืมอย่างพวกตัว
อืม
เอ เอ็กซ์ เนี้ยก็ไม่ถึง เก้าพัน แน่นอน ช่วงที่ลดก็จะอยู่ประมาณ สี่ห้าพัน สามพัน แล้วแต่ช่วงนะ ก็จะมีลด แปดสิบ ห้าสิบ เห็นลด เจ็ดสิบ ยังเคยมีเลยเห็นเด็กบอก แต่ว่าพี่ไม่เคยเจอ พี่เคยเจอมากสุดก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่เด็กบอกว่าเคยมีแบบ
ค่ะ
เจ็ดสิบ ก็มีอาจารย์ แต่นานๆโผล่ที อ่ะ แล้วอย่าง Clip Studio มีมันมีเวอร์ชันอะไรบ้างครับน้องน้องบูม
เอ่อเท่าที่ดูตอนนี้มีสองเวอร์ชันนะคะก็คือ Clip Studio Paint Pro กับอันที่สองคือ Clip Studio Paint X นะคะ
อ่ะมันมีความแตกต่างกันยังไงครับ Paint Pro กับ Paint X เนี่ย
อืมส่วนตัวใช้แค่ Paint Pro อะค่ะก็ฟังก์ชันของ Paint X เนี่ยไม่ไม่เคยเข้าไปดูละเอียดแต่เท่าที่รายละเอียดบอกก็คือ Paint Pro จะเหมาะกับสายวาด Illustration อืมวาดภาพสีภาพภาพขาวดำธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทำมังงะก็ได้เหมือนกันค่ะมีฟังก์ชันทำมังงะพวกปากกา
อืม
G Pen อะไรพวกเนี้ยค่ะปากกา Maru Pen มีหมดทุกอย่าง
อืม
สามารถโหลดปากกาโหลดอะไรได้เพิ่มได้ด้วยแล้วก็มีพวก
อืม
screen tone มีพวกไม้บรรทัด perspective ให้มีหน้าการ์ตูนสำเร็จรูปให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ่าแล้ว Paint X ล่ะครับ
Paint X ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ทำแอนิเมชันนะคะ
อ๋อ ก็จะเป็นเอาง่ายพูดง่ายๆคือก็จะเป็นระดับหนึ่งระดับสอง
อืม
ก็คือจะมีความ advance ของเรื่องการใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่แตกต่างกันเพิ่มขึ้นไป ฉะนั้นตัวตัวของอ่าราคาของโปรแกรมเนี่ยก็จะแตกต่างกัน อย่างที่พี่เห็นเมื่อกี้ก็เท่าไหร่ ถ้าเป็นเวอร์ชันธรรมดาก็ สี่สิบเก้า เหรียญฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นแบบตัว Paint X ตัว Pro เนี่ย
โอ้
ก็จะอยู่ที่
รู้สึกจะสองร้อยนะคะต่างกันเยอะมากเลย
สองร้อยสี่สิบ กว่าเหรียญ ก็ถือว่าเยอะต่างกันเยอะ ฉะนั้นถ้าน้องก็จะซื้อลองใช้เล่นก็เอาเป็นตัวธรรมดาก่อน ยังไม่ต้องไปตัวแพงมาก เพราะว่าถ้าราคาตัวที่มัน มันลดราคาเนี่ยรู้สึกมันจะไม่ถึงพันด้วยนะ
ไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึงไม่ถึงพันเราก็สามารถจับต้องแล้วเอามาเขียนได้ละอืมประมาณอย่างนั้นก็เหมาะกับสำหรับคนที่ขยับจาก SAI มาแล้วก็มาเขียนเป็น Clip Studio กราฟเขียนอ่ะแล้วอันที่สามเป็นโปรแกรมอะไรนะน้องบุ๋ม
อันที่สามก็เป็นโปรแกรม Photoshop ค่ะ
Photoshop แน่นอน
อืม
Photoshop เนี่ยต้องบอกว่าเป็นโปรแกรมที่อยู่มาดั้งเดิมนานมาก นานมากจริงๆ อ่ามันเป็นเขา Photoshop เนี่ยเขาโตมาจากการ retouch รูปเก่งมาก คือเป็นโปรแกรมระดับโลกเลยอ่าสมัยก่อนช่วงก่อนเนี่ยที่เขาขายนะ ขายเป็นแบบซื้อมาแล้วแบบซื้อขาดก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถือว่าเป็นโปรแกรมที่แพงที่สุด
อืม
แต่สมัยนี้เขาเป็นแบบเช่ารายเดือน สามร้อย สี่ร้อย แล้วแต่ที่ ฟังก์ชันของ Photoshop เนี่ยจะเหมาะกับการทำงานระดับสูง เพราะว่าตามสตูดิโอชั้นนำไม่ว่าจะเป็นในไทยหรือว่าต่างประเทศอ่ะจะใช้ Photoshop กัน ฉะนั้นตอนเนี้ยที่สอนของเราเนี่ยเราก็จะใช้ Photoshop ในการสอนด้วย เพราะว่าเพื่อให้น้องที่มาเรียนน่ะได้วิชาแล้วก็เอาไปต่อยอดได้ อืมหลายๆคนก็ถามบอกว่าเออพี่ทำไมไม่มันแตกต่างกันยังไงระหว่าง Clip Studio กับ Photoshop อ่าบางคนเนี่ยอย่างน้องๆที่มาเรียน Digital Paint จะถามพี่ว่าพี่ผมไม่เคยใช้ Photoshop ผมเคยใช้แต่ Clip Studio พี่ก็บอกไปว่าอ่าทุกโปรแกรมบนโลกนี้ที่เกิดมาโคลนนิ่งมาจาก Photoshop ไม่ว่าเป็น interface หรือว่าระบบการทำงานจะมีปรับให้แตกต่างกันบ้าง หรือจำนวนตำแหน่งที่มันอยู่ก็แตกต่างกันไปนิดนึง แต่วิธีการทำงานเหมือนกันเลย แตกต่างกันที่ตรงอะไรป่ะ Photoshop เนี่ยยังอาศัยทักษะการทำงานของคนจริงๆ คือคุณต้องใช้ความสามารถในการเกลี่ย พี่ชอบ Photoshop ตรงนี้แหละ ยังใช้ความสามารถของของมนุษย์เนี่ยในการเกลี่ยให้ให้มันสีเนียนเรียบ ในขณะที่อย่าง Clip Studio หรือ SAI เนี่ยเขาจะมีหัวเบนก็คือปาดทีนึงแล้วมันเนียนไปเลย แต่ Photoshop นี่ก็เขาก็ยังถือว่าเขายังต้องใช้ฝีมือ ฉะนั้นจึงเป็นจุดยาก พอเป็นจุดยากเนี่ยเด็กก็จะถามว่าโอ้พี่มันยาก อย่างใช้ SAI หรือว่าใช้ Clip มันมันง่าย พี่ก็จะบอกน้องไปว่าเออถ้าถ้ามันง่ายใครๆก็ทำได้ แต่เวลาเราไปสมัครงานตามสตูดิโอเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าถ้าคุณอ่าเป็น Photoshop หรือเป็น Illustrator เนี่ยจะรับพิจารณาเป็นพิเศษ นั่นก็หมายความว่าถ้าคุณเป็น Clip Studio กับ SAI แล้วคุณอยากไปสมัครงานสตูดิโอเนี่ย แต่เขาใช้ Photoshop คุณก็อดได้งาน
อืม
ถูกปะอ่า ฉะนั้นถ้าเราจะเตรียมตัวเตรียมความพร้อมสำหรับคนที่แบบชอบสายนี้จริงๆ เราต้องผลัดเปลี่ยน ขยับจากอ่า Clip Studio เอ้ยไม่ขยับจาก SAI มาเป็น Clip Studio แล้วก็มาเป็น Photoshop ลองขยับ step Photoshop กับ Clip Studio มีความแตกต่างกัน พี่ในฐานะที่พี่เคยใช้ทั้งสองโปรแกรม พี่จะใช้ Clip Studio ตัดเส้น แล้วมาลงสีใน Photoshop
อื
เพราะ Photoshop เขามี
ม
layer เยอะ มีลูกเล่นเยอะ
ค่ะ
มีปรับแต่งเนื่องจากเขาโตมาจากโปรแกรมแต่งภาพแต่งรูปเหมือนที่เราเห็นน่ะ สีสันจะอัศจรรย์มาก เรามาใช้ฟังก์ชันใช้ความสามารถของของเขาเนี่ยปะอ่าส่วน Clip Studio พี่ก็ใช้แต่ใช้ตัดเส้นและใช้เขียนมังงะ แน่นอน Clip Studio ถ้าเขียนมังงะเป็นแผ่นๆนะ ดีกว่า Photoshop
อืม
Photoshop เขาไม่ได้ทำมาเพื่อให้เขียนมังงะเขาทำมาเพื่อเป็นสาย Illust ฉะนั้นเวลาเราเรียนรู้โปรแกรมอะไรเนี่ยเราใช้อะไรเราต้องเรียนรู้ด้วยว่าโปรแกรมแต่ละโปรแกรมเนี่ยเขาเก่งอะไรบ้าง แล้วเราก็เอามาปรับใช้มา match ให้เกิดผลกับเราให้ดีที่สุด ประมาณนั้น น้องบูมใช้โปรแกรมอะไรนะน้องบูม
เคยใช้มาหมดทุกอย่างแล้วค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะก็แต่ก่อนไม่มีไซไม่มี Clip Studio ไม่มีมังงะก็ Photoshop นี่แหละเป็นอันแรกที่ที่ใช้
อืม
อืมเป็นอันแรกเลยแล้วก็เอ่ออ่ะก็ก็เป็นข้อดีที่เราก็เคยได้ฝึกการใช้ Photoshop มาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ที่โรงเรียนเขาก็สอนการใช้ Photoshop ด้วยเบื้องต้นไม่แน่ใจว่าโรงเรียนสมัยนี้เขาสอนกันหรือเปล่านะอืม
ก็มีนะ
มัน
มีมีมีเป็นพื้นฐาน
อืม
ถ้ายิ่งเราเข้ามหาลัยนี่คือที่ทุกคนต้องโดนเลยคือ Photoshop
อืม
ตามมหาลัยสอนใช้ Photoshop
ไม่คือส่วนตัวเหมือนเรียนมาตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วนะคะ
นะ
ใช่
ก็คงมีมั้งเดี๋ยวนี้ตามตามมัธยมก็คงจะมีสอน
ก็สอนสอนเป็นแนวตัดต่อรูปภาพอะไรเงี้ยไม่ใช่สอนเขียนรูปนะเอาไว้ตัดต่อฟังก์ชันพื้นฐานของมัน
Photoshop อ๋อ อืมยัง
แล้วเราก็เอามา
ประยุกต์ใช้เขียนรูป
ประยุกต์ใช้กับเขียนรูปแล้วก็ระบายสีส่วนใหญ่จะเป็นระบายสีมากกว่า
โอเค
อือฮึ
ก็นั่นแหละครับ โปรแกรมสามโปรแกรมบนโลกเนี่ยที่เขานิยมใช้กันนะ เริ่มจากไซ Clip Studio แล้วก็ Photoshop ไม่ว่าใครจะเริ่มต้นจากอะไรก็ได้หมด ขอเพียงแค่รู้สึกว่าอยากจะทำ
ค่ะ
อืมถ้าสมมุติยังคิดว่าไป Photoshop ไม่ได้แล้วก็มาเรียนกับไซ เขียนกับไซก่อน แล้วก็ค่อยขยับมาเป็น Clip Studio แล้วก็ไปเรียนรู้กับระดับสูงอย่าง Photoshop เพราะการที่รู้ถ้าถ้าเป็น
อืม
Photoshop เท่ากับว่าเราเปิดโอกาสให้ตัวเองได้กว้างกว่าเดิม หางานง่ายขึ้น อย่างที่พี่บอกตามที่เขาสตูดิโอที่เขาทำงานด้านเนี่ยเขาใช้ Photoshop กันหมด
อืมอืมค่ะ
ฉันเขียนรูปเก่งไม่พอคุณต้องเป็นโปรแกรมด้วย
อืมอืมค่ะ
อืมประมาณนั้น
ค่ะ
อ่ะก็จบคำถามนี้ไปละ
ค่ะ
อ่ะ แล้วคำถามต่อไปแหละครับน้องบูม เป็นไร
ค่ะคำถามต่อไปนะคะเริ่มต้นเขียนรูปนะคะเราจะเริ่มจากในคอมพิวเตอร์ก่อนได้เลยหรือเปล่าโดยที่ไม่ได้เริ่มต้นจากเขียนกระดาษ
โอ้คำถามนี้ถือว่าเป็นคำถามคลาสสิกมาก ที่เด็กหลายๆคนที่ทักมาเรียนคอร์สมังงะของพี่ พอรู้ว่าพี่สอนในกระดาษเขาก็จะถามว่าหนูเขียนในแท็บเล็ตหรือเขียนในคอมได้ไหม
อืม
พี่ก็เลยบอกว่าอ่าถ้าเราจะเริ่มต้นเขียนรูปแบบจริงจังอ่ะเอาไงต้องแยกเป็นสองประเด็นนะ คือถ้าเราเขียนรูปเล่นเฉยๆอ่ะอะไรก็ได้เขียนไปเถอะ มันไม่จำกัด แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะเอาดีทางด้านเนี้ยเหมือนกับน้องๆหลายคนที่รู้สึกว่าเเราเจอความฝันละอยากจะเอาดีทางด้านเนี้ย เราเริ่มต้นจากในกระดาษก่อน เพราะอะไรรู้ไหม พื้นฐานทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นจากในกระดาษ มันไม่ติดจากข้อจำกัดอะไรเลย ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากเขียนรูปในแท็บเล็ต คุณต้องมีแท็บเล็ต คุณต้องมีคอมพิวเตอร์ คุณต้องมีเมาส์กระดาน ถูกป่ะ แต่ถ้าคุณเขียนในกระดาษคุณไม่ต้องมีอะไรเลย คุณมีแค่กระดาษดินสอยางลบสามอย่างเหมือนที่บอกไปข้างต้น ซึ่งต้นทุนก็ไม่กี่บาท คุณสามารถหยิบมาแล้วก็มาเขียนได้เลย พื้นฐานการใช้เส้นหรือการคุมน้ำหนักมือเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เป็นสิ่งที่เด็กที่มาเรียนคอร์สมังงะหลายๆคนขาด หลายๆคนเขียนรูปเก่งในคอม แต่มาตกมาตายตอนที่เขียนในกระดาษ ฉะนั้นพี่ก็เริ่มฝึกเริ่มปรับเรื่องพวกนี้ให้เขาว่าให้เขาเล็งเห็นความสำคัญว่าการทำงานในกระดาษเนี่ยมันสำคัญขนาดไหน พอตอนหลังเขาเริ่มเรียนไปหลายรอบแล้ว เขาก็มาบอก ที่อาจารย์พูดน่ะจริงมันทำให้เขาเขียนรูปในในคอมได้ดีขึ้น แน่นอนในกระดาษมันไม่มีอันดู
อืม
เราจะกะระยะหรือเราเราเขียนเนี่ยคือเราต้องคิดก่อน แต่ในคอมพิวเตอร์มัน
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง คุณทำพลาดคุณก็ขยับขยายรูปให้เต็มกระดาษ
ใช้คอมได้
fit all สวยงาม คุณระบายสีอะไรไปก็ได้ ไม่ถูกใจคุณก็มาปรับสีเอา แต่การทำงานในกระดาษมันต้องมีการ
วางแผน
วางแผนใช่ มันต้องมีการวางแผน คุณต้องคิดก่อนจะเขียน แต่ในคอมบางทีเราเขียนไปก่อนแล้วค่อยมาคิด ซึ่งบางทีมันมันมันผิดนะ มันผิดขั้นตอนอ่ะ คือต่อให้ทำงานในคอมยังไง ถ้าคุณมี step sketch ในคอมขึ้นโครงเสร็จ สเก็ตสีก่อน สเก็ตสีดูภาพรวมทั้งหมด เสื้อสีเสื้อตัวละคร สีบรรยากาศ สีรอบข้าง สีตัวละครเดเอก ตัวละครหลัก ตัวละครรอง เสร็จปุ๊บถึงทำงานจริง ผิดถูกก็ใช้ความสามารถของโปรแกรมในการปรับ ถูกปะแต่ที่น้องๆเขียนกันคือก็ดุยๆเขียนไปเลย ไม่มีการสเก็ตสี
อ๋อ
อืม การสเก็ตสีมันจะเกิดขึ้นจากพื้นฐานของคนที่เรียนรู้จากการทำงาน handmade เพราะว่าถ้าคุณได้รูปมารูปรูปหนึ่งเนี่ยเป็นรูปขาวดำ เราไม่รู้หรอกว่าสีมันจะออกมายังไง ถ้ามันไม่ได้มีสีตัวละครหลักอย่างนั้นแล้ว
อืม
แล้วมันเป็นภาพภาพใหม่ที่เราต้องเขียนเลย จากตัวละครใหม่เอี่ยมเลย เป็นขาวดำ เราต้องซีล็อกแผ่นนั้นมา แล้วสเก็ตสีก่อน สเก็ตสีก็อาจจะใช้เป็นพวกสีน้ำหรือสีโปสเตอร์ได้ สเก็ตดูภาพรวมว่าตัวละครสีนี้
อืม
บรรยากาศสีนี้เสร็จปุ๊บ เขาเห็นเสร็จปุ๊บโอเคดี เขาอาจจะสเก็ตสักสองแบบก็ได้ เพื่อดูภาพรวมสีนี้โทนหนึ่งอีกสารอีกแผ่นหนึ่งก็ไปอีกโทนหนึ่งเสร็จปุ๊บเขาก็มาทำงานในแผ่นจริง เห็นป่ะน้องบูมมันมีการวางแผน
อืม
พอต้องทำในกระดาษหรือต้องเจอโจทย์ที่เป็นกระดาษ เขาจะทำไม่ได้และตกม้าตายเอาแค่เอาง่ายแค่สเก็ตรูปขาวขาวดำให้มัน fit all เต็มกระดาษจริงๆเนี่ยยังยังลำบากเลย
กะไม่ถูก
ใช่ ฉะนั้นการมาเรียนคอร์สมังงะเนี่ยเขาจะได้ทักษะเรื่องพวกนี้ไป หรืออีกนิดนึงคือ ถ้าเราทำงานในในในโลกจริงเนี่ยก็คือเขียนในกระดาษได้คล่อง การทำงานในโลกดิจิตอลเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สะดวกขึ้นมากสำหรับเรา เพราะทักษะทั้งหมดมันอยู่ที่ตัวไม่ได้อยู่ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ ซอฟต์แวร์ หรือแท็บเล็ต พวกนั้นเป็นเพียงแค่อุปกรณ์ที่ใช้ทำงานเปลี่ยนถ่ายการทำงานไปสู่อีกแบบหนึ่งเข้าสู่โลกดิจิตอลแต่ทักษะมันอยู่ที่ตัวเราไง ถ้าเรามีทักษะมีพื้นฐานที่ดี การทำงานในโลกดิจิตอลมันจะเป็นเรื่องที่แบบง่ายขึ้นมาก อย่างตัวพี่เองพี่ก็ Control Z ไม่ค่อยบ่อยนะเพราะว่าเรามีความคุ้นเคยกับการทำงานจริงๆ หรืออย่างเวลาตัดเส้น G-Pen ใน Clip Studio มันก็ดูว่าไม่เหมือนตัดในคอม มันเหมือนใช้ทักษะของการตัดมือจริงเวลาวางแล้วปริ้นเด็กก็จะดูไม่ออกว่าแผ่นไหนตัดคอมหรือตัดมือ แต่ถ้าเป็นน้องๆที่เพิ่งเริ่มเขียนเนี่ยเขาตัดมายังไงมันก็ดูเป็นคอมคำนี้คำนี้จริงเลย ตัดมายังไงมันก็ดูเป็นคอมพิวเตอร์ เพราะเขาไม่เคยตัดเส้นด้วย G-Pen จริงๆ เพราะการตัดเส้น G-Pen จริงแน่นอนมันยาก มันมีเรื่องของการคุมน้ำหนักมือ การ control การจุ่มหมึก เลอะมือสั่น เละ มันมาครบหมด เขาก็เลยรู้สึกว่าไม่ไม่เอาเดี๋ยวไปตัดในคอม พอไปตัดในคอม มันก็ดูเป็นคอมจริงๆอ่ะ แข็งๆ ดูเส้นมันไม่มีชีวิต แต่มันจะแตกต่างจากคนที่ทำงานตัดเส้นมือมาจริงๆ ก็คือตัด G-Pen มาจริงๆ พอไปตัดในคอมมันก็ดูพลิ้ว ปริ้นออกมานี่ดูไม่ออกเลยว่าเขียนในคอมหรือว่าเขียนด้วย handmade ส่วนตัวน้องบูมเนี่ยเริ่มต้นเขียนรูป
ค่ะ
เขียนจากอะไรก่อนโอ้
แน่นอนว่าก็ต้องเริ่มจากกระดาษอะแหละค่ะ
ใช่
ใช่เพราะว่าไอ้อุปกรณ์คอมพวกเนี้ยคือมันก็ต้องใช้งบอะไรหลายอย่างใช่สมัยก่อน
สมัยก่อนยิ่งแพงอย่างที่พี่บอกนะแพงมากแท็บเล็ตเมาส์ปากกา หรือว่าอย่างคอมพิวเตอร์แพงจริงๆ
แล้วเราก็เริ่มต้นเขียนมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่มัธยมซึ่งมันยังไม่มีอะไรพวกนี้เลยยังไม่มีเลยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องเริ่มต้นจากกระดาษแต่พอมีไอ้พวกนี้เข้ามาจำได้ว่าตอนนั้นที่เราซื้อเครื่องแรกก็คือเป็น Wacom Bamboo
อืม
ก็เป็นคล้ายๆกระดานชนวนนะคะแต่ว่ารุ่นนี้มันจะเป็นรุ่นที่ทนทานหน่อยที่เขาชอบซื้อมาใช้เนาะ
อืม
ใช่แต่พอเรามาใช้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ถนัดนะคะมันเหมือนอย่างที่พี่บอกมันไม่ได้เป็นธรรมชาติเขียนแล้วมันต้องนั่งมองหน้าจอใช่มันก็เลยทำให้เราต้องฝึกอยู่นานแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ใช้อะค่ะเพราะมันไม่ถนัดเนี่ยขี้เกียจฝึกอะไรเงี้ยก็เลยปล่อยมันไป
มองจอ อืม
<laughs> แล้วก็กลับมาเขียนกระดาษเหมือนเดิม
อืม
จนเริ่มมีเป็นแบบหน้าจอมาใช่ค่ะก็เลยซื้อมาอีกตัวหนึ่งใช่
สัมผัส แล้วก็รู้สึกว่าใช้แล้วมันถูกใจมากกว่าใช่ไหมเพราะว่า
ใช่ค่ะ
มันคือการเขียนลงบนจอจริงๆ เหมือนเราเสมือนเราเขียนลงบนกระดาษจริงๆ
อืม
เพราะว่าอย่างที่น้องบูมโตมาเนี่ย น้องบูมโชคดีอย่างหนึ่งคือน้องบูมโตมาในยุคที่ระหว่างมีเขียนทั้งกระดาษด้วยเขียนในมือด้วย อย่างน้องบูมที่น้องบูมเคยเล่าให้พี่ฟังคืออย่างตัด screentone ก็ใช้ screentone Xerox หรือว่า screentone สติ๊กเกอร์อย่างเงี้ยมาทำมันทำให้คำเราไอ้พวกเนี้ยมันเป็นข้อดีทำให้เรารู้ว่าขั้นตอนการทำงานทำยังไง
ค่ะ
พอมาทำงานในโลกที่ทำในคอมต้องบอกนะ มันง่าย การทำงานโลกในคอมเนี่ยมันง่ายนะ
ใช่
ง่ายจะแก้จะปรับจะขยับ ทุกอย่างได้หมด ฉะนั้นถ้าใครมีทักษะการทำงาน handmade ที่ดี ก็จะทำงานในคอมนี่คือง่ายขึ้นเยอะ แต่คนที่ทำงานในคอมแล้วถ้าต้องย้อนกลับไปทำ handmade เนี่ย คือเขาจะไม่ถนัดเลย
อาจจะรู้สึกท้อแท้ไปก่อนหรือว่า
เอออาจจะท้อแท้ไปก่อนเลย
ว่าโอ้มันเคยทำมันง่ายมากเลย
อืมฉะนั้น artist ที่ดีต้องได้ทั้งสองอย่าง
อื ม
ทั้ง handmade แล้วคอมพิวเตอร์ ต้อง handmade แล้วก็ทั้งโลกดิจิตอลต้องได้ควบคู่กัน มันจะทำให้เราทำงานแล้วก็มีการพัฒนาการเกิดขึ้น
อืม
ฉะนั้นเพื่อนๆที่ฟังก็ถ้าเราเริ่มต้นเขียนรูปก็ให้เริ่มจากในกระดาษก่อน แล้วก็ค่อยๆต่อยอดไปในคอมพิวเตอร์ ถ้าเราคิดจะจริงจังกับมันนะครับนะ มันก็จะเป็น step ของการเรียนรู้ เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่พี่บอกกับน้องๆทุกคนที่มาเรียนที่นี่ แล้วก็บอกกับน้องๆทุกคนที่มาถามคอร์สเรียน พี่ก็จะแนะนำไปอย่างนี้ เพราะว่าอย่างแรกเลยน้องบูม เราก็ไม่อยากจะปล่อยเขาไปเรียน digital paint โดยที่เขาเขียนรูปไม่เป็นหรอก คือ digital paint เนี่ยคือปลายทางที่เขาอยากไป concept art คือปลายทางที่เขาอยากไป ทู ดี Animation ก็คือปลายทางที่เขาจะไป แต่ถ้าเราปล่อยเขาไปโดยที่พื้นไม่แน่น เขาจะไม่ได้อะไรเลยจากการที่เรียน
อืมจริง
อืมถูกปะฉะนั้นสิ่งที่พี่ทำให้คือพี่แนะนำเขาอธิบายให้เขาฟังว่าพี่รู้ปลายทางของเราแล้วนะ แต่เรายังเขียนรูปไม่ได้ เรายังไม่รู้เรื่องสัดส่วนเลย เรายังโครงสร้างยังไม่ได้ หัวก็ยังเขียนไม่ได้ทุกมุมอะไรเงี้ย แต่สิ่งที่เราจะไปเนี่ยมันใช้พลังงานสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นโลกดิจิตอลหรือว่าเป็นทำ ทู ดี Animation หรือทำ concept ฉะนั้นเราต้องย้อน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 กลับมาที่เริ่มต้นเขียนรูปให้เป็นก่อน ฉะนั้นฝึกแล้วทำงานในกระดาษก่อน หรือถ้าใครไม่มาเจอมาเรียนกับพี่ก็ฝึกอยู่ที่บ้านก็ใช้ทำงานในกระดาษ control มือให้คล่อง ทำอะไรทุกอย่างให้คล่อง ประมาณนั้น
ค่ะ
โอเค ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆ และคลิปความรู้ฟรีๆ ที่เรานำมาฝากกับเพื่อนๆ โอกาสหน้าจะเป็นคลิปความรู้อะไรนั้น ฝากติดตามกันด้วยนะครับ